เหยียบขี้แจ๊กขี้เตียนหมดแล้ว
มีแมงปอด้วย
ลงเถอะแม่อย่ามาจับอีกลงเถอะแม่ ไปลงไป ลงไป ลงไป
โอ้ย เศร้าแหบแหบหลังจากขืนต้นบักพร้ามลงมาแล้ว
มาเขย่าเขย่าเขย่า
สั่นตัว
โอ้
มัน
สั่นแมงจีนูน
โอ้แล้วมันบ่ลง
ในแงงเด้แงง โอ้โห นี่ค่ะ ผลงานจากที่ปีนขึ้นไป เอามาแล้วยังมาอีกนะครับ บุญวันบุญวัน
บุญมันบุญมันนี่ต้องเอาไฟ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 นี่ต้องแย่งขึ้น
กับวัฒนะในกันในการท่ายเป็นได
เลิศ
โอ้ย เพราะว่า เก็บบ่ทันค่ะพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เวลาเวลายังมันบ่ลงแล้วมันยังบินจับอีกอยู่ เออโอ้ย
โอ้ย เมื่อกี้นี่เงี้ยอัน สงสัยซีเมน ดีดใส่คุ้มตาเพีย
แล้วแล้วไม่เป็นไรคนยังลง
ฉันว่าขึ้นชั้นอีกก็มีอีกดิเนี่ย
นี่คุณแม
อือ่ฮึ
นี่คุณน้อง
ซุปมันบินวืนๆซุปมันบ่ลงนั้นจับแล้วมัน
โอ้ย ไปงาม
ไอ้แมงปอไอ้แมงปอ
ไปงานใส่อีกบัดนี้แม่
เดี๋ยวหามันกัน
ไปต้นใดอีก หลายอยู่เด้หนูซันมันลงทางน้ำผลก็มี
ไปย้ายศาสตร์
ย้ายไปใส่
พูดอ่ะ นี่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 
อุ้ยบินหนีซ้ำ โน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 คู่โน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 ไต่งอมงอมมาโนน
แมงปอ
โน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 
อีกแล้ว
บินขึ้นแล้ว
ว่ามันยังบินมาเรื่อยๆอยู่พุ่นนะ มันอิ่มแล้ว การไต่แมงกินูนนี่ต้องรอสักพัก ให้แมงกินูนมันกินใบบักขามให้อิ่มโต ถ้ามันว่าอิ่มมันก็จะว่าบินลงมา
โอ้โอ้
หลังจากที่กินอิ่มเต็มที่แล้ว มันก็สิบินลงมาครับ
ละเหยียบขีดแตกเลย
เอามาทางพี่ซาดบัดนี้
สังเกตฟังเสียง
โอ้
คือยังงันห้างเผิงห้างต้อล่ะบุญวันบุญวันบุญวันอยู่ทั้งต้น
พี่เตะ ยังเก็บได้อยู่คุณอ่ะอุ้ยมาตั้งหลายตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่องไฟนะ
โอ้นี่นี่มันลงนี่
ส่องดีๆดิ
อึบ
เรียนมาทางพี่
เสียนไปทางพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงอีกหลายตัวอยู่เปล่า
อันนี้โอ้ยคุณ ทั้งหัวก็มีเอา ใหญ่มากใหญ่มากกับมานำนั่นล่ะ
ไปไปไป คุณสะบัดเอาใบไม้ออก
พวกนี้มันมีเรื่องมีแต่พวกนั้นน่ะพวกน้อยๆพวกนี้
เธอดูแย่งดูเหรอ
อืมดูทานบางนี่นี่ นี่พวก
ขึ้นอีกนะ
น้ำเสือก็มี
เอานี่ละลูกเอานี่ละ
ไปดูย่างขึ้นดูย่างขึ้นดูมันมีบ่
นี่มันมีแต่ยานนี่
มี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 
อ๋อ มีอยู่ใช่ไหม
อืม
เอ้ยเมื่อกี้ฟันมันคือมาผีอยู่นะมันคือบ่ลง
พี่เก่งไฟไฟไฟนี้พี่เก่งต้องวางไว้แล้วก็แงนแงนขึ้นข้างบน
เออรู้แล้วเดี๋ยวคนอยู่
โอ้มันขึ้นมาได้ดอกมันต้นใหญ่เนี่ยเอาจังหาเอาไม้ฟาด
โอ้ได้ได้มึง นั่นจะสิขึ้นเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาถือไว้
เออ
เอาไม้ฟาด
เบิ้งเบิ้งไม่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเจ๊ขึ้นเอง
นี่ไง เจ้าของเดิมเขาทำไว้นี่
เฮ้ยเฮาขึ้นสั้นเหิมๆเลย
ไม่เงาๆ
ตัวไฟมานะ
เอา เอาถือไว้ปู ถือไว้เด้ออย่าเพิ่งปิดเด้อ
มันก็มาแล้วเนี่ยเห็นไฟก็มาแล้วเนี่ย
แต่ว่างามันอยู่ทางไหน เบิ่งในการคืนบานนี่
เลี้ยวบ่เห็นดอกมืด
แยงมา
แยงมาหล่นแอบ
เบิ่ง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 เมลี่กำลังสิปีน เบิ่งสาวผู้หายเด้
เบื้องหน้าเด้อ
อ
หล่นทั้งพูนเด้อ
พูดอะ ปีนต้นมะขาม
โอ้ยขาดมันบ่นั่นจะมาอีกจังไรแกง
โอเค
เอาอันนี้ออก
เอาละเด้อบานนี้
เอามา
ปาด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  โอ้โห
มันฟังเสียงมันดูมั้นบ่ทันเลยลงพูดอ่ะ
โอ ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ที่ทั้งผิดสะออน
อืม ไฟบ่ฟางมาอีหลาบเอาอันอันไฟรถมาให้มันลงลงไป
ปล่อยนะแม่มันมามันมาเดี๋ยวมันมันเขาจะตอมใส่หมองเดียวกัน
มันบ่เบิ่นบ่ได้แม่เบิ่นแล้วมันอยู่สูง
อืมเบิ่งเด้อบ่ดา
เพราะมันหมด เพราะว่ามันหมดแล้ว
แมงกินนู่นเริ่มลาแล้ว ใบบักขามมันแก่แล้ว
จะมาอยู่ข้างต้นมันหลายๆเด้มันคือบ่ลง
เดี๋ยวอีกจักพักมันก็ลงมา ขึ้นรอบสอง
โอ้ยมีฮอตแตน นี่เก่งเศร้าแตนนั่นนี่
หน่อยจะวางสั่นเนี่ย ยืนอยู่ข้างบนเด้
โอ้ยละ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 
โอ้ยเข้าส่งแล้ว
ธรรมดาเนาะสั้นแล้วแมงมันก็ตรงลงแสงสี
เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ